ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งทางภาคเหนือของประเทศไทย มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับหลุมลึก กลางป่าที่ไม่มีใครกล้าลงไปสำรวจ หลุมนี้ถูกค้นพบเมื่อหลายสิบปีก่อน โดยกลุ่มชาวบ้านที่ออกไปหาของป่า พวกเขาเล่าว่า เมื่อเข้าใกล้หลุมความเย็นยะเยือกที่แผ่ออกมา และเสียงลมหวีดหวิวจากก้นหลุมทำให้พวกเขารู้สึกขนลุกหลายคนเชื่อว่า หลุมนี้เป็นทางเชื่อมไปยังโลกของวิญญาณ ความท้าทายของนายทอง นายทองชายหนุ่มวัยกลางคนในหมู่บ้าน เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีหรือสิ่งลี้ลับ เขามักหัวเราะเยาะเพื่อนบ้านที่พูดถึงเรื่องหลุมนี้ มันก็แค่หลุมธรรมดา จะไปกลัวอะไรกัน เขาพูดพร้อมกับยิ้มเยาะ ทุกครั้งที่ได้ยินเรื่อง เล่าเกี่ยวกับหลุมลึก เขายิ่งอยากพิสูจน์ความจริง วันหนึ่งในวงสนทนา เพื่อนบ้านคนหนึ่งเล่าว่า เมื่อเดือนก่อน มีเด็กหนุ่มจากหมู่บ้านข้างเคียงเดินผ่านป่าแถวนั้น ได้ยินเสียงคนร้องเรียก จากหลุมพอเดินเข้าไปดูเขาก็หายตัวไปเลย นายทองฟัง แล้วหัวเราะออกมา เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาให้กลัวกันเองนะสิเดี๋ยว ฉันจะไปดูเองว่า ในหลุมนั้นมีอะไร การเดินทางสู่หลุมลึก คืนหนึ่งในช่วงเดือนมืด นายทองเตรียมตัวเดินทางไปที่หลุมนั้นเพียงลำพัง เขาถือไฟฉาย และเชือกเส้นยาวติดตัวมาด้วย เขาเดินลัดเลาะผ่านป่าทึบเสียงแมลงกลางคืนดังระงม แต่ละก้าวของเขากระทบกับใบไม้แห้งจนเกิดเสียงกรอบแก้ว เมื่อมาถึงหลุม นายทองมองไปรอบๆ บริเวณนั้นเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น เขาใช้ไฟฉายส่องลงไปในหลุม แต่เห็นเพียงความมืดมิด เขาโยนก้อนหินลงไป ในหลุมหินตกกระทบกับพื้นดินเบื้องล่าง เสียงสะท้อนกลับขึ้นมาเบาๆ ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น จากหลุมลึก มันเป็นเสียงกระซิบเบาๆ คล้ายกับเสียงคน เรียกชื่อเขา ทอง ทอง นายทองสะดุ้งเล็กน้อย แต่ยังคงทำใจดีสู้เสือ เขาคิดว่าคงเป็นเสียงลมใครอยู่ข้างล่างนั่น เขาตะโกนถามลงไป เสียงกระซิบหยุดไปครู่หนึ่ง ก่อนจะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้น กลายเป็นเสียงโหยหวนเหมือนเสียงคนร้องไห้ ช่วยฉันด้วย นายทอง เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย แต่ความอยากรู้อยากเห็นยังผลักดันให้เขาผูกเชือกกับต้นไม้ใหญ่ ใกล้ๆ และค่อยๆ หย่อนตัวลงไปในหลุม เขาลงไปเรื่อยๆ จนความมืดเริ่มกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ไฟฉายในมือของเขาส่องไปโดนบางสิ่งที่ดูคล้ายเงาร่างคน ความจริงที่ซ่อนอยู่ เมื่อเขาเข้าไปใกล้เงานั้น ก็เคลื่อนไหว เสียงร้องไห้ดังขึ้นรอบตัว เขาพยายามมองหาต้นเสียง แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้ขนลุกไปทั้งตัว ภาพตรงหน้าคือร่างของหญิงสาว ในชุดขาว ใบหน้าซีดเซียว ดวงตากลวงโบ จ้องตรงมาที่เขา เจ้ามาทำอะไรที่นี่ เสียงของเธอ เย็นเยียบจนหัวใจ เขาแทบหยุดเต้น นายทองพยายามดึงเชือก เพื่อปีนกลับขึ้นไป แต่เหมือนมีบางสิ่งจับขาของเขาไว้ เขากรีดร้องออกมาด้วยความกลัว เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังก้องอยู่ในหลุม ราวกับมีคนหลายคนซ่อนอยู่ในความมืด รุ่งเช้า ชาวบ้านออกอามหานายทองหลังจากที่เขาไม่กลับบ้านทั้งคืน เมื่อไปถึงหลุม พวกเขาพบเพียงเชือกขาดเป็นริ้ว และรอยลากไปยังป่าทึบ ไม่มีใครพบร่างของนายทองอีกเลย บทเรียนของผู้กล้า เรื่องราวของนายทองกลายเป็นตำนานอีกบทหนึ่งของหลุมลึกในป่า ผู้เฒ่าในหมู่บ้านเตือนทุกคนว่า หลุมนั้นไม่ใช่ที่ของมนุษย์ ใครก็อามที่ได้ยินเสียงเรียกจากหลุม หากเข้าไปยุ่งเกี่ยว จะไม่มีวันได้กลับมา จากนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หลุมนั้นอีกเลย ปริศนาที่ไม่สิ้นสุด หลายปีผ่านไป หลุมลึกยังคงอยู่ในป่า ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ แต่เด็กๆ ในหมู่บ้านที่อยากรู้อยากเห็นมักแอบเล่าเรื่องนี้ต่อกันเป็นตำนานที่น่ากลัววันหนึ่ง นายคำ ชาวบ้าน ผู้มีวิชาอาคม และถือว่าเป็นหมอผีประจำ หมู่บ้านตัดสินใจ จะทำพิธีปิดหลุมลึกนั้น นายคำจัดเตรียมเครื่องบูชา อามตำรา ทั้งเทียน ข้าวสารดอกไม้ และน้ำมนต์ เขาออกเดินทางไปยังหลุม พร้อมกับลูกศิษย์สองคน ท่ามกลางเสียง ห้ามปรามของผู้เฒ่า แต่เขายืนกรานว่าวิญญาณในหลุมนี้ต้องการความสงบ หากเราไม่ทำอะไร มันอาจออกมาเล่นงานพวกเรามากกว่านี้ เมื่อมาถึงหลุม นายคำจุดธูปเทียน และเริ่มสวดมิลลิลิส เสียงบทสวดดังสะท้อน ก้องไปทั่วป่า ขณะที่พิธีดำเนินไป ลมพัดแรงขึ้น เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจากหลุมราวกับ มีคนมากมายกำลังพูดคุยกัน ทันใดนั้น น้ำมนต์ในขันพลันกระเพื่อม และเปลี่ยนเป็นสีดำ นายคำหยุดสวด และพูดว่า วิญญาณเหล่านี้ไม่ต้องการให้เรารบกวน แต่เราต้องปลดปล่อยพวกเขา เขาโปรยข้าวสารลงไปในหลุมพร้อมกับกล่าวคำอธิษฐาน แต่ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังลั่นขึ้นจากหลุม ทั้งนายคำและลูกศิษย์ต่างสะดุ้งด้วยความตกใจพวกเขาเห็นเงาดำจำนวนมากพุ่งขึ้นมาจากหลุม เงาเหล่านั้นหมุนวนอยู่รอบๆ ก่อนจะจางหายไปในอากาศ นายคำมองลงไปในหลุม และพบว่ามันยังคงลึกมืดมิดเหมือนเดิม แต่เสียงร้องและความเย็นยะ เยือกได้หายไป เขาเพียงพูดว่า หลุมนี้จะยังคงอยู่ แต่เราปลดปล่อยสิ่งที่ติดอยู่ข้างในไปแล้ว ตั้งแต่นั้นมา หลุมลึกก็กลับมาเงียบสงบ ไม่มีเสียงกระซิบ หรือเรื่องลี้ลับใดๆ เกิดขึ้นอีก แต่ชาวบ้านก็ยังคงหลีกเลี่ยงที่จะเข้าใกล้ โดยเชื่อว่ามันอาจจะยังคงซ่อนความลับบางอย่าง ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปค้นหาอีกเลย เงามืดที่กลับมา สิบปีหลังจากพิธีปิดหลุม เรื่องราวเกี่ยวกับหลุมลึกเริ่มจางหายไป จากความทรงจำของคนรุ่นใหม่ แต่วันหนึ่งเด็กชายชื่อ เปียก ลูกของครอบครัวใหม่ ในหมู่บ้าน กลับได้ยินเสียง ประหลาดในคืนหนึ่ง เสียงกระซิบเบาๆ ลอยมาจากทางป่า เปียกช่วย ฉันเด็กชายเดิน อามเสียงด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาเดินลึกเข้าไปในป่าใกล้หลุมต้องห้าม ที่ไม่มีใครพูดถึงอีกเสียงกระซิบนั้น ดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาได้พบกับบางสิ่งที่สะกดทุกย่างก้าวของเขา รอยเท้าของเปียกหายไปในป่าทึบ ชาวบ้านตื่นขึ้นมา ในตอนเช้าพบเพียงเศษเสื้อของเขาอยู่ใกล้ปากหลุม พร้อมรอยลากไปในเงามืด เรื่องราวที่คิดว่าจบไปแล้ว กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับคำถามว่า หลุมนั้นปลดปล่อยอะไรออกมา หรือแท้จริงแล้ว มันยังรอคอยใครบางคนอยู่